ครับ สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น L5018 นะครับ รถขนาด 50 แรงนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ รถพื้นฐานเป็นรถไร่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บงานภายนอกนะครับ สีตัวยังเป็นสีเดิมนะครับ คานด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนซีลล้อหน้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บพวกใบดันหน้านะครับ เก็บสี ก็สภาพนี้นะครับ ยางใหม่นะครับ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ให้เป็นยางใหม่4เส้น ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ รอยถลอกนะครับทั่วๆไปแล้วก็เบาะหนังก็มีการหุ้มใหม่นะครับ ด้านท้าย มีเก็บสีทับบางๆนะครับ แล้วก็ ซีลล้อ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ฝาบนยังไม่เคยเปิดนะครับ ก็เดิมๆนะครับ รถไม่มีรอยสนิมนะฮะโครงหลังคานะครับ ไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ พวกชุด control ก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีการดัดแปลงอะไรนะครับ พวกนี้ก็เดิมๆนะครับ สีเดิมๆ เครื่องเดิมนะครับ สีเดิม mark โรงงานยังอยู่ครบนะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเปลี่ยนพวกซีล้อหน้านะครับ ตามปกตินะครับสำหรับรถที่มีอายุการใช้งาน เครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมก็คือไม่มีการแกะอะไรเลยนะครับ หัวฉีดก็ยังไม่เคยมีการขันการปรับนะครับ ปั๊มน้ำเดิมนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับน็อตเนิร์ดไม่เคยขันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับ น้ำไม่ดัน ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกตินะครับ ไม่หอนนะครับ พวกน้ำหนักคลัตช์เบรกอะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับ ก็ถือว่ารถโอเคนะครับ แต่ก็ไม่ใช่รถใหม่นะครับ เพราะว่ามันก็ มีอายุการใช้งานแล้วนะครับ พูดถึงว่า L50 นี่มันก็หลายปีนะครับ เปิดตัวตั้งแต่ปี 59 นะครับ สภาพนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะเห็น บางคนนี่เขาเปลี่ยน50มา2-3คันแล้วนะฮะ ใช้แล้วก็ 2-3 ปีพังก็เปลี่ยนนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสภาพโดยรวมโอเคนะครับ ก็มีการปรับสภาพให้แล้วนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 489,000 นะครับ มีใบดันแล้วก็ผานพวนนะครับของ CMT นะครับ 300 กิโลเมตร ส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองทั้งหมดให้นะฮะ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เช็คให้เติมให้นะครับ สนใจเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ขอบคุณมากครับ